นี่ครับ พอลงข้าวเสร็จนะครับ พอลงข้าวเสร็จผมก็ ตีด่วนนะครับ มายโสธรนะครับผม เพื่อจะ มาลากเอารถนะครับ รถพี่ชายนะครับ เรียบร้อยครับผม พังนะครับ นี่ครับ อีกคันหนึ่งก็ ขึ้นสไลด์นะครับ ขึ้นสไลด์กลับนะครับ ส่วนคันที่จะมาลากตอนแรกตอนนี้พังนะครับ ปั๊มน้ำแตกนะครับผม ผมก็เลยต้องมาลากคันที่จะมาช่วยนะครับ <laughs> อีกคันหนึ่งรถเสียวัดนะครับ วัชระก่อสร้างนะครับผม เรียบร้อยครับ น่าจะเครื่องพังนะครับ น่าจะชาร์ปละลายนะครับผม เดี๋ยวไปดูอาการกันเลยครับผม เดี๋ยวมีคลิปให้ดูนะครับ ตอนจบนะครับ ตอนจบจะมีคลิปให้ดูนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็ลากกันกลับนะครับ เห็นไหม ใช้เหล็กคัดท้ายนะครับ ลากครับ เหล็กคัดท้ายนะครับ ต่อกันสองอันนะครับ ลากจากยโสธรนะครับ กลับอำนาจเจริญนะครับ พังทั้งสองคันนะครับ <laughs> พังทั้งสองคัน ตอนแรกจะเอาคันนี้นะครับ มาลากคันนู้นกลับนะครับ ลากรถคอก พิวัตร วัชระก่อสร้างนะครับ กลับ แต่ คันนี้ขับมานะครับ ยังไม่ถึงนะครับ ถึงยโส ปั๊มน้ำรั่วนะครับ ไปต่อไม่ได้นะครับ ส่วนรถพิวัตรก็ไปต่อไม่ได้เหมือนกัน รถพิวัตรขึ้นสไลด์มานะครับผม รถเสียวัดขึ้นสไลด์มาเลย รถเสียวัดไปก่อนนะครับ ขึ้นสไลด์ไปก่อนแล้ว ตอนนี้ผมก็จะเข้าป่าติ้วนะครับข้างหน้านะครับ นี่ครับ <laughs> เจอเหล็กคัดท้ายครับ ลากห่างกันนิดเดียวนะครับ ตอนนี้ครับ ลากชิดมาก <laughs> อันนี้ก็คือลำเซบายนะครับผมข้ามสะพานไปก็เข้าเขตจังหวัดอำนาจเจริญนะครับผม ตอนนี้กำลังทำถนนเป็นขยายเป็นสี่เลนนะครับ ข้างหน้านี้ก็คือแยกน้ำปีกนะครับผม นี่ครับ ถ้าเราเลี้ยวซ้ายจะไปไล่ไส้สีสุขนะครับ ออกไปทางเสนางคณิคมนะครับ ถ้าเราเลี้ยวขวาก็จะไปอำเภอหัวตะพานนะครับผม ติดไฟแดง เวลาลากเราต้องเบาๆนะครับ อย่าให้กระชากนะครับ เวลาจะเบรก เวลาจะออกตัวต้องค่อยๆออกนะครับ ตอนนี้ก็เหลือ สิบ กิโลนะครับผม อำนาจเจริญนะครับ เขมราฐ แปดสิบเอ็ด กิโลครับ ลากติดๆครับ ตามมาติดๆครับผม โอ้เคียงเหนือพะยังตัวนี้ ใกล้จะถึงแล้วครับ วิ่งประมาณหกสิบนะครับ ไม่ได้วิ่งเร็วนะครับ นี่ลากมาทางลัดนะครับ ไม่เข้าเมืองนะครับ เพราะว่าเข้าเมืองตอนเย็นรถมันจะเยอะนะครับผม เลยลากมาทางนี้นะครับ ทางนี้ก็มาจะถึงอู่ก็ประมาณสัก สิบโลนะครับผม ประมาณสักสิบกิโลนะครับ ไม่ครับ ตอนนี้ใกล้จะถึงอู่แล้วครับ นี่ครับมาถึงแล้วครับตอนนี้ครับ นี่มาถึงแล้วครับ อ๋อ หมดแล้วครับไอ้
เนี่ยก็เดี๋ยวเอารถออก
นี่ครับ เหล็กคัดท้าย <laughs> นี่ครับเหล็กคัดท้ายมากครับ
ใกล้รถไอ้ นี่แน่
โอ้แน่นตึก
แน่นอนนะ บ่ต้องเบรกแล้วตอนนี้ ก็ต้องเพีย
ไปไหนไปกัน
ไปใส่ไปได้กันแล่นกันปันไปไปแม่งเมาแล้วแล่นตามดัก
นี่ครับเรียบร้อยครับ พังไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ครับ ขึ้นสไลด์กลับมานะครับ ไอ้หน้าดำเรียบร้อยเลยครับ นี่ เรียบร้อยเลยหน้าดำ ส่วนคันที่จะไป คันที่จะไปลากวีโก้ ข้างหลังรถผมนะครับคันนั้นก็ อ่าปั๊มน้ำนะครับรั่ว <laughs> ที่ยโสธรตอนแรกจะไปลากที่ร้อยเอ็ดนะครับไปไม่ถึงอีก
เอาไปไปจอดต่อด่ากันหมดแล้ว
ผมก็เลยทุกข้าวเสร็จผมก็เลยกลับไปนะครับ กลับไปลากมา ส่วนรถพี่วัดขึ้นสไลด์มา
เป็นผู้บาเล็กไปกับใครได้แล้วแก้มาได้อีกคนหลาย การวัด
โอ้โรตารี่ได้โรตารี่ นี่อีกหนึ่งคันนะครับเพลา balance ขาดนะครับผม ไททันนะครับคันนี้นะครับ น้ำมันเครื่องสาดเลยครับ ดูดิ น้ำมันเครื่องสาดเลยครับ มีแต่คันน็อกนะครับตอนนี้นะครับที่อู่
ไปใส่ค้อนอ่ายให้แล้ว
ส่วนรถพี่ชายนี่ต้องรื้อดูนะครับผมรื้อดูเครื่องนะครับ นี่ครับ ต้มไก่นะครับต้มไก่
ไอ้แน่หมอพี่ครับ
โอ้ เมื่อคืนนี่หมูอบวงครับต้ม
มื้อนี้ต้มไก่
เมื่อนี้ต้มไก่ครับ สุดยอดครับผม นี่ครับบรรยากาศที่อู่นะครับตอนนี้นะ เรียบร้อยครับหน้าดำ
เอ้ยไข่
พังไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ครับรุ่นนี้ครับ นี่ขึ้นสไลด์มาจาก เสลภูมินะครับร้อยเอ็ดนะครับ ลองทางครับทางดีครับทางดีไม่มีขึ้น สัญญาณชัดเจนนะครับ ไม่ต้องหมุนเสา เดี๋ยวจะมีคลิปให้ดูนะครับตอนแซดนะครับ งดมาม่านะครับงดมาม่านะครับไม่เอานะครับ เดี๋ยวจะ มีคลิปให้ดูครับ คอยดูตอนต่อไปนะครับผมว่าเดี๋ยวจะรื้อดูนะครับว่าข้างในจะมีอะไรไหมนะครับ ว่ามีปัญหาอะไรนะครับ ผมกลัวอย่างเดียวคือชาร์ปละลายนะครับ ตอนนี้นะครับผม โอเคครับผม bye bye นะครับผมทุกท่านนะครับ ฝากติดตามนะครับผม เดี๋ยวจะรื้อให้ดูนะครับ รถคอกซิ่งนะครับ bye bye ครับ